สวัสดีครับผม เรืองชัยมอเตอร์ครับอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามครับผม วันนี้จะพามาดู เจ้าตัวใหญ่ครับ New Holland TS6.125 นะครับขนาด 124 แรงม้า 6 สูบครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับรุ่นนี้ ครับ ถือว่าเป็นตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับแรงม้าสูงสุดนะครับ 124 แรงม้าครับ รอบเครื่องนะครับกำหนดไว้ที่ 2,200 รอบนะครับ ต่อนาทีเป็น cab แอร์นะครับรุ่นนี้ เป็น cab แอร์ครับ ชนิดเกียร์จะเป็น synchro shuttle นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่แล้วก็ใช้ในงานเกี่ยวกับไร่อ้อยนะครับ เป็นงานที่ต้องใช้รถขนาดใหญ่ ต้องเป็นไร่อ้อยเป็นหลักนะครับ ขนาดของถังน้ำมันนะครับก็จะอยู่ที่235 ลิตรครับ ขนาดของถังน้ำมันนะครับความจุ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ ความเร็วของ PTO นะครับก็จะเป็นแบบอิสระครับ 540 รอบต่อนาทีนะครับ ที่รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,890 รอบต่อนาที ถือว่า ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 12 โวลต์ครับใช้แบตเตอรี่แค่ 12 โวลต์เท่านั้น แล้วก็ แรงดันของไฮดรอลิกสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 2,654 ปอนด์ นะครับ ถือว่า ก็มีคนถามมาเรื่อยๆนะครับสำหรับนิวฮอลแลนด์นะครับก็จะมีตัวที่เท่าๆกันนะครับก็จะเป็นตัว TS 6.140 นะครับ ก็จะเป็นตัวเท่าๆกันมีขนาดแรงที่เยอะกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็น้ำหนักยกที่ปลายแขนนะครับตรง ที่ปลายแขนยกนะครับ จะอยู่ที่ 3,324 กิโลกรัมนะครับ ที่ปลายแขนยก ส่วนน้ำหนักตัวรถเนี่ยที่ยังไม่มีถ่วงนะครับจะอยู่ที่ 4,720 กิโลกรัม ของน้ำหนักตัวรถ ยังไม่รวม ดันดินหน้าแล้วก็พานหลังนะครับ สำหรับตัว TS 6.125 นะครับ
เขาจะพ่นสีครับเขาจะพ่นสีเอารถสีเหลือง
ขนาดยางนะครับ ขนาดยางล้อหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 14.9 28 นิ้วนะครับ ขนาดยางล้อหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 18.4 38 นิ้วครับ ขนาดล้อ ความสูงจากพื้นถึงหลังคานะครับ จะอยู่ที่ 452 มิลลิเมตรครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับตัวนี้ ผมจะพามาดูด้านในครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีลำโพงให้ครับ 2 ตัวนะครับ มีกระจกมองหลัง ทั้งสองด้านนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มองหลัง ถือว่าสวยงามครับ ใครที่สนใจนะครับก็สอบถามมาได้เลยครับ ที่ ร้านเรืองชัยมอเตอร์มหาสารคามนะครับ สำหรับ TS 6.125 ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ รอดูติดตาม ว่าจะมาลงอีกคันไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ